สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีแฟนเพจชาว Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ โค้ชฟิล์มค่ะกลับมาพบกับมุมมองทองคำวันนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ ถามทุกคนก่อนเลยเป็นยังไงบ้างคะ จิตใจยังอยู่กับเนื้อกับตัวหรือเปล่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ win rate เราลดลงจริงๆนะคะ ตามสถิติที่ฟิล์มเก็บเนาะ ก็ด้วยความที่ตลาดเนี่ยมันเป็นช่วง sideway นั่นเองนะคะ ช่วงที่ตลาดมันเป็น sideway แน่นอนว่า win rate เราเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลดลงได้อยู่แล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งให้ทุกคนลองเช็คอารมณ์ของตัวเองเนาะว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเฮ้ยหลายๆคนบอกว่าช่วงนี้พอร์ตไม่ค่อยโตเลยนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้กำไรนะคะ เดือนนี้ยังไม่มีกำไรจากการเทรดเลย หลายๆคนก็รู้สึกเครียดแล้วก็กังวลเกิดขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ฟิล์มอยากจะบอกทุกคน แล้วก็จริงๆมันช่วยเราได้เยอะเลยนะคะ คือความมั่นใจของเรา หลายๆคนอาจจะคิดว่าแล้วความมั่นใจมันเอามาจากไหนอะโค้ชอ่า ความมั่นใจนะทุกคน เอามาจากการที่เรามีเทคนิคที่ดี บวกกับสถิติที่ดีด้วย ทุกคนรู้ไหมว่า สัญญาณเทรดใน Telegram เนี่ยนะคะ ฟิล์มเก็บสถิติอยู่นะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เก็บมาเป็นเดือนเดือน เดือนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่าเดือนที่แล้วอะ win rate เรา แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ เดือนที่แล้วนะคะ win rate เรา แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดือนก่อนหน้า เดือนที่แล้วเดือนห้าเนาะ เดือนสี่เนี่ย win rate เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ จำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะคะ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ทุกคนต่อให้ win rate ในเดือนนี้เดือนหกแล้วเนี่ย มันแย่ แต่โดยรวมแล้ว มันยังถือว่าเฮ้ย win rate ใช้ได้เลย เดือนนี้มันเป็นแค่ช่วงของตลาดที่มัน sideway หนักมาก แล้วไม่ใช่ sideway ที่น่ารักอะทุกคนนึกออกไหม มันเป็น sideway ที่เป็นสามเหลี่ยมปากเปิดซะส่วนใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่า <laughs> ช่วงที่มันเป็น sideway สามเหลี่ยมปากเปิดอย่างเงี้ย เวลาเราวาง เอส แอล อ่ะ มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปชน เอส แอล เราก่อน แล้วค่อยลงมา ที่เดิม เจออย่างเงี้ยบ่อยมากนะคะ ซึ่งก็นั่นแหละทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเทรดโดยไม่มี เอส แอล อ่ะ มันมีโอกาสที่จะเสียหายได้มากกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนะคะ เชื่อมั่นในแผน เชื่อมั่นในเทคนิค เชื่อมั่นในสถิติ นะคะ ของเรานะคะ จริงๆ อยากให้ทุกคนเก็บสถิติของตัวเองด้วยนะ ต่อให้เราเทรดสัญญาณเทรดเดียวกันน่ะ แน่นอน win rate ทุกคนไม่เท่ากันนะคะ อ่ะ หลายๆคนอาจจะแบบ เฮ้ย บางแผนเข้าไม่ทัน หรือว่าบาง บางแผนที่เราไม่ได้ส่งสัญญาณให้ใน Telegram แต่คุณ win อย่างเงี้ย ทุกคนก็ต้องเก็บสถิติด้วย อย่างนักเรียนของเราเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเขาเข้าเทรดกันได้มากกว่าในสัญญาณ Telegram อีกนะคะ ซึ่ง win rate เนี่ยมันก็จะกระเถิบขึ้นมาอีก นึกออกไหม ที่สำคัญเลยคือความรู้ที่เรามีค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมองว่า เฮ้ย ฉันเทรดตามสัญญาณอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องเรียนรู้อะไรเลย คุณอาจจะคิดผิดนะ บิมบอกเลย คุณอาจจะคิดผิด เพราะว่า ตามสัญญาณเทรดเหมือนกัน แต่ความรู้ ไม่เท่ากัน mindset ไม่เท่ากัน win rate ออกมาไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเทรดตามสัญญาณเทรดได้ แต่เราต้องพัฒนาความรู้ตัวเองอยู่เสมอๆ ทุกคนอย่าลืมนะว่าสัญญาณห้องคอนเฟิร์มสัญญาณเทรดเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไร เราไม่ได้เกิดมาเพื่อส่งสัญญาณให้ทุกคนอย่างเดียว แต่เกิดมาเพื่อช่วยให้พวกเราโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยที่ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจเข้าเทรดได้เอง หรือยังวางแผนเทรดเองไม่เป็น ให้พอ get idea ได้เรียนรู้จากสัญญาณเทรด อันนี้คือ เอ่อเป้าหมายจริงๆของห้อง Telegram โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมนะ ฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ด้วยไม่ว่าแผนนั้นจะ ที พี หรือ เอส แอล ไม่สำคัญเท่ากับเราได้เรียนรู้อะไรจากมัน get ไหมคะ อ่า นี่นะทุกคน ซึ่งนักเรียนของเราหลายๆคนอะทำ win rate ได้ดีกว่าสัญญาณเทรดจาก Telegram อีกนะ เพราะว่าอย่างที่พิมหรืออาจารย์เต้ยเล่าให้ทุกคนฟังบ่อยๆว่าบางแผนอะเราส่งสัญญาณให้ทุกคนไม่ทันจริงๆ แต่ถ้าเรามีความรู้เราสามารถที่จะตัดสินใจเข้าเทรดได้ด้วยตัวเองอะเราก็สามารถที่จะเข้าทัน อย่างแผนเมื่อวานนะทุกคน แผนเมื่อวานมันมีหลายจังหวะอยู่เหมือนกันนะ ที่ส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนไม่ทันจริงๆ เดี๋ยววันนี้ฟิล์มจะพาดูว่ามันมีตรงไหนบ้าง ตามแผนที่ฟิล์มวางให้ในคลิปเมื่อวานนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในช่วงฝึกฝน ทางนี้แหละเป็นทางที่จะช่วยฝึกฝนให้ทุกคนได้ดีที่สุด สิ่งที่อยากให้ทุกคนทำนะคะ อ่ะ ไม่รู้ว่ามีกี่ข้อเลย อ่ะ เรียงไปทีละข้อ ข้อแรก ให้ทุกคนนะคะ ขอโทษ วางแผนเทรดด้วยตัวเองก่อน ก่อนที่จะมาดูคลิปมุมมองทองคำโอเค ถ้าเกิดเป็นนักเรียน Bravo เนี่ย ฟิล์มวางไลฟ์วางแผนเทรดให้ทุกคนทุกเช้าอยู่แล้ว ให้วางแผนเทรดของตัวเองมาก่อนเช่นเดียวกัน ทีนี้มาดูว่าในคลิปมุมมองทองคำเนี่ย ฟิล์มมองกรอบโซนตรงไหนบ้าง จุดเข้าเทรดวันนี้มีตรงไหนบ้าง อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนจะต้อง เฮ้ย เอาแผนตัวเองอะลองมาเปรียบเทียบดูว่า เฮ้ย ตรงไหม สามคือรอดูกราฟณวันนั้นๆว่ามัน action ยังไง มันเป็นไปตามแผน เป็นไปตามเทคนิคที่เราวางหรือเปล่า สี่คือเก็บสถิติค่ะ แล้วทุกคนวน loop วน loop ทำสี่ข้อเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรียนรู้จากแผน เรียนรู้จากแผนได้ประสบการณ์เรื่อยๆ ฟิล์มรับรองเลยว่าทุกคนเก่งขึ้นแน่นอน โอเคไหมคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือว่าคนที่เข้ามาในตลาดนานแล้ว แต่ก็ยังฝึกฝนเรียนรู้กันต่อไป โอเคนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ฟิล์มอยากจะฝากให้กับทุกคนในช่วงนี้ อ้อ อีกอย่างหนึ่ง มีหลายๆคนถามว่าช่วงนี้เราโดน เอส แอล ติดติดกัน เราต้องจัดการกับพอร์ตของเรายังไง บางคน เอ่อ อยากจะให้ได้คำแนะนำ โอเคไหมคะ ฟิล์มก็แนะนำไว้ประมาณนี้ว่า ในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าตลาดมันค่อนข้างที่จะ sideway และทองคำอ่ะผันผวนหนักมาก คือมีข่าวเข้ามาไม่เว้นแต่ละวัน โอเคไหมคะ อย่างเสาร์อาทิตย์ที่แล้วก็มีข่าวนอกตารางเข้ามาส่งผลให้กราฟเนี่ยมันกระโดดเปิด gap โอเคไหมคะ แล้วอย่างเมื่อวานเองที่เราเข้าเทรด sell กันตามสัญญาณ เอส แอล เป๊ะเกินไปนิดนึงทุกคนด้วยความที่มันมีข่าวนอกตารางเข้ามาเช่นเดียวกัน แล้วมันเกิดการสวิงค่อนข้างแรงทุกคนจะเห็นเลยว่ามันผันผวนมาก พุ่งขึ้นมา แล้วก็ทุบกลับลงไปที่เดิม อันนี้คือเอฟเฟกต์ของข่าวนะคะ ซึ่งถ้าราคายังไม่หลุด sideway หรือราคายังมีปัจจัยต่างๆที่เข้ามากระทบกับตลาดทองคำทำให้มันผันผวนขนาดนี้ ช่วงนี้เราอาจจะลดความเสี่ยงก็ได้ โอเค ปกติเราอาจจะเทรดกันแผนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้อาจจะต้องลด อาจจะเหลือ สาม เหลือ สอง หรือเหลือ หนึ่ง เอาเท่าที่แต่ละคนยอมรับได้ โอเคไหมคะ แล้วพอตลาดมันกลับมาวิ่งเป็นเทรนอีกทีนึง เราค่อยกลับมาเพิ่มความเสี่ยงเท่าเดิมก็ได้ โอเคนะ ทุกคน ทุกคนก็ลองไปตัดสินใจดูนะคะว่าความเสี่ยงที่ทุกคนจะใช้คือเท่าไหร่นะคะ ฝากทุกคนไว้เท่านี้ละกันนะคะ ทีนี้เราลองมาดูแผนทองคำกัน แล้วเดี๋ยวฟิล์มจะย้อนกราฟเมื่อวานให้ดูด้วยนะคะ ว่ามันเป็นไปตามแผนหรือเปล่านะคะ ที่เราวางแผนกันไว้เมื่อวานนะคะ มาดูกราฟกันค่ะ โอเคมาค่ะนะคะ กราฟทองคำนะคะ ทุกคน ใครจำได้บ้างว่าฟิล์มมีแผนตรงไหนให้ทุกคนบ้างคะ อ่า เดี๋ยวขอไปดูใน time frame ย่อยก่อนเลยแล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครจำได้นะคะ แผนแรกที่ฟิล์มให้ก็คือรอให้ราคามันหลุดลง สร้าง supply แล้วเราเด้ง sell ใช่ไหม แผนสองคือรอ buy ข้างล่าง อ่ะ หลักๆมีประมาณนี้นะคะ ส่วนแผน sell อีกแผนหนึ่งก็คือแถวแถวแนวต้าน หนึ่งแปดสามศูนย์ และแนวต้านเดิมที่ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ จำได้เนาะ ใครจำไม่ได้ย้อนไปดูได้นะคะ ว่ามีแผน sell แผน buy อะไรตรงไหนบ้าง ซึ่งจังหวะแรกเนี่ยที่ราคาหลุดลงนะคะ อันเนี้ยมันเป็น checklist ใน time frame เล็ก ซึ่งมันเกิดขึ้นไวมากและจะต้องเอ่อเรียนคอร์ส Super Hidden มาเท่านั้นนะคะ ถึงจะ confirm ตรงนี้ทันนะคะ คือแผน sell แผนแรกค่ะทุกคน เดี๋ยวพิมจะพาดู นี่ อันนี้คือชุดแรกที่ราคาหลุดแนวรับลงมาเห็นไหม เห็นแท่ง imbalance ที่แข็งแรงอันนี้ไหมคะ และราคาไม่ได้ลงมาอย่างเดียว ราคาสร้าง supply ไว้ด้วย ตามที่มโนเลย นี่เห็นไหม สร้าง drop base drop แล้วทุกคนดูดีๆนะ ราคาเนี่ยมันย้อนกลับขึ้นมาทดสอบ เห็นไหม ย้อนกลับขึ้นมาทดสอบ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเรารอสัญญาณ Classic Divergence เราอาจจะไม่ได้เข้าเทรด เพราะมันไม่เกิดนะคะ แต่จุดเนี้ย อย่างที่พิมบอกว่าใช้เทคนิค Super Hidden ในการช่วย confirm ได้นะคะ ซึ่งมันเร็วมาก ตรงนี้ไม่สามารถที่จะส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนได้ทันจริงๆนะคะ เนี่ย แต่ถ้าเรามีความรู้เราสามารถที่จะกดเทรดได้เอง โอเคไหมคะ อ่ะ จุดนี้หนึ่งจุดและที่ไปตามแผนคือราคากลับขึ้นมาทดสอบที่ หนึ่งแปดสองศูนย์ ที่ราคามันเคยหลุดลง เคยเป็นแนวรับ และตอนนี้เป็นแนวต้านใช่ไหมคะ ราคาก็ action ตามแผนเห็นไหม test แล้วก็ลงมาทำ new low อีกทีหนึ่ง สวยๆเลย ทีนี้แผน buy ของเราก็เช่นเดียวกันจะบอกว่าเหงานะคะ แต่แต่ฟิล์มก็ฟาวเสียงดูนะคะ เห็นหลายๆคนก็กดทันเหมือนกัน แผน buy ของเราถ้าเกิดว่าใครจำได้มันมาจากโซนนี้ค่ะ โซนนี้เห็นไหม drop base rally โซนนี้นะคะ ซึ่งราคาที่พิมพ์ให้ทุกคนอ่ะ คือขอบโซนเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่ หนึ่งแปดหนึ่งสอง ใช่ป่ะ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งสอง นี่แหละนะคะ ส่วนขอบล่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์ห้า นะคะ ซึ่งมันมีราคานัยยะอยู่ในโซนด้วยที่ หนึ่งแป หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะคะ ก็เป็นโซนที่เรารอ buy กันใช่ไหมคะ แต่ทีนี้นะคะ ราคาเนี่ยมันลงมา มันถึง หนึ่งแปดหนึ่งสอง นะ แต่เป็น หนึ่งแปดหนึ่งสอง จุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ อะ คือถ้าตั้ง pending ไว้ที่ หนึ่งแปดหนึ่งสอง เป๊ะ ก็จะไม่เกี่ยวไม้ นะคะ ติด space นิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครกดทันเห็นไหมว่าราคามัน action ตามกรอบตามโซน ที่วางไว้เป๊ะเลย นะคะ เมื่อวานไลฟ์หน้าเพจเนาะก็หลายๆคนคอมเมนต์มานะคะ ว่ากด buy มาทัน กด buy มาที่ หนึ่งแปดหนึ่งสาม ค่ะ หนึ่งสี่ หรือบางคนกดมาที่ หนึ่งห้า ก็ทำกำไรเก็บ ที พี กันไปได้ โอเคไหม นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ ที่ถ้าเรารู้ว่ากรอบโซนอยู่ตรงไหน แล้วเราสามารถตัดสินใจเข้าเทรดได้เอง เราจะสามารถเพิ่ม win rate ของเราได้ get ไหมคะ อ่า ถัดมา ถัดมา ทีนี้ แล้วแผน sell ที่ฟิล์มให้ทุกคนน่ะ ที่ หนึ่งแปดสองหก ถึง หนึ่งแปดสามศูนย์ มันมายังไง แผนเนี้ยมันมาจากเทคนิค Super Hidden อีกแล้วนะคะ ทำไมถึงเข้าเทรดตรงนั้น เพราะ มันเกิดสัญญาณของ Super Hidden Divergence หมายความว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะลงทำ New Low ค่ะ จุดที่เรา sell กันนะ มีโอกาสที่ราคาจะลงทำ New Low ตามเทคนิคของ Super Hidden Divergence ซึ่งฟิล์มมองแล้วว่า เฮ้ย ระยะ เอส แอล อ่ะ มันไม่ได้ไกล แล้วระยะที่เราจะ run ถือกำไรลงไปอ่ะ มัน มันมีโอกาสที่จะลงไปเยอะ โอเค มองแล้วว่าแผนเนี้ยคุ้ม สัญญาณมา แผนคุ้ม ก็ส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนเลยนะคะ ให้ทุกคนเข้าเทรดนะคะ ที่ หนึ่งแปดสองหก จนถึง หนึ่งแปดสามศูนย์ ซึ่งจุดที่ฟิล์มวาง เอส แอล อ่ะ เป็นจุดที่มีเหตุผล ก็คือวางไว้เหนือ swing high ก่อนหน้าค่ะ ทันไหม วางไว้เหนือ swing high ก่อนหน้า แล้วเผื่อแล้วด้วยนะ <laughs> เหตุการณ์เมื่อวานนี้คือโอ้โห ได้เรียนรู้จริงๆนะคะ คือวางเผื่อจาก swing high ก่อนหน้าไปประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย จุดแล้ว นะคะ อ่ะ ทุกคนถ้าเกิดว่าวัดดีๆนะ ไอ้ swing high ก่อนหน้านี้มันไม่ถึง หนึ่งแปดสามศูนย์ ด้วยซ้ำนะคะ มันอยู่ที่ หนึ่งแปดสองเก้าจุดห้า นะคะ ซึ่ง วางเผื่อแล้ว แต่อย่างที่บอกว่ามันมีข่าวนอกตารางเข้ามาจริงๆข่าวมันต้องออก สองทุ่ม แต่ทุกคนเห็นไหมว่ากราฟมัน action ก่อน สองทุ่ม อันนี้คือเล่นก่อนอีกแล้วนะคะ เล่นก่อนข่าวนั่นเองนะคะ ทำให้มันเกิดการผันผวนแล้วก็สวิงอย่างรุนแรงแบบนี้นั่นแหละ นะคะ ทีนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็โดน เอส แอล ไปตามแผนแบบ เป๊ะมาก วาง เอส แอล สามสาม มาขึ้นมาถึง สามสาม เลยนะคะ ชน เอส แอล แล้วก็ลง แต่หลายๆคนไม่โดน เอส แอล นะคะ เพราะอย่างที่ฟิล์มบอกว่าเรามีราคา สอง ราคาให้ทุกคนได้เข้าเทรดใช่ไหมคะ ที่ หนึ่งแปดสองหก กับ หนึ่งแปดสามศูนย์ เนี่ย อย่างฟิล์มเองอะไม้ล่างอะฟิล์มโดน เอส แอล ไปค่ะตามแผน แต่ไม้บนไม่โดน เพราะว่าไม้บนเนี่ยเราคำนวณความเสี่ยงมา แล้วมันสามารถที่จะขยับ เอส แอล ขึ้นไปได้อีกหน่อย ตามทันไหมคะ แบ่งไม้เป็นสองไม้ ไม้ล่างโดนตามแผนนั่นแหละ แต่ไม้บนอ่ะ มันมีระยะให้เราขยับ เอส แอล ออกไปอีกหน่อย ทำให้ไม่โดน แล้วไม้บนเนี่ยก็คือลงมากำไรแบบกำไร อาร์ อาร์ มากกว่าหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ เก็ตไหม เข้าเทรดที่หนึ่งแปดสามศูนย์อ่ะ ลงมาปิด ที พี แรกที่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าอ่ะทุกคน พันกว่าจุดนะคะ ก็คือได้ อาร์ อาร์ คุ้มเลย โอเคไหมคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ โอเคไหมคะ เป็นทุกเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ ศิลปะในการวางไม้ อ่า โอเคไหม ศิลปะในการวางไม้ แล้วก็ศิลปะในการวาง เอส แอล โอเคไหมคะ ทีนี้ทุกคนอาจจะมีคำถามว่า แล้วเมื่อไหร่ เราควรจะวาง เอส แอล ที่เดียวกัน หรือเมื่อไหร่เราควรจะกระเถิบ เอส แอล ไม้บน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณตอนนั้นๆ ถ้าเกิดว่า ระยะ เอส แอล เนี่ย มันยังไม่ใช่ระยะ เอส แอล ที่มีเหตุผล แต่มันสุดและมันตึงและคือระยะ เอส แอล แปดร้อย จุดตึงและ แต่ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่มีเหตุผล คืออาจจะไม่ได้อยู่เหนือ swing high ก่อนหน้าเนี่ย เราอาจจะแบ่งเป็นสองแผน ถ้าแผนแรกชน เอส แอล เราค่อยเข้าแผนสอง หรือเราอาจจะแบ่งเป็นสองไม้ ไม้แรกวาง เอส แอล ที่แปดร้อย จุด ส่วนไม้บน คิดตามทันไหมคะ เราจะได้ราคาดีกว่า และเราจะสามารถขยับ เอส แอล ขึ้นไปอยู่ในจุดที่มีเหตุผลได้ อ่ะ ทำแบบนี้ก็ได้ เก็ตไหม แต่อย่างตัวอย่างเมื่อวานเนี่ย จะบอกทุกคนว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ เพราะว่าจุดที่เราวาง เอส แอล อ่ะ เป็นจุดที่มีเหตุผลแล้วคือเหนือ swing high ก่อนหน้าแล้วเผื่อระยะแล้ว แต่ด้วยข่าว ที่มันเข้ามากระทบ ทำให้มันสวิง แล้วก็ไปโดน เอส แอล เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฟิล์มเองก็ได้เรียนรู้จากเมื่อวานก็คือ ถ้าช่วงไหนที่มีข่าว หรือใกล้จะมีข่าวก็ตาม เพราะเราไม่รู้มันจะเล่นก่อนหรือเปล่า ให้เราเผื่อ เอส แอล เพิ่มขึ้นไปอีก อาจจะอีกร้อยจุดหรือสองร้อยจุดเป็นอย่างน้อย เพื่อป้องกันการสวิง หรือทุกคนเรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะ ถ้าช่วงที่มีข่าวแล้วสวิงไปชน เอส แอล พอชน เอส แอล ปุ๊บ มีสัญญาณการกลับตัว หรือสมมุติเรา sell ชน เอส แอล ไม้หนึ่ง แต่เห็นแล้วว่าเฮ้ยเริ่มมีแรงขายกลับเข้ามา หรืออย่างตัวอย่างเมื่อวานเนี่ยมันมีแนวต้านไงที่หนึ่งแปดสามศูนย์อ่ะ เราเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยราคายืนหนึ่งแปดสามศูนย์ไม่ได้ เราอาจจะกดเข้าเทรดใหม่ เป็นอีกแผนหนึ่ง ทันไหมทุกคน เรื่องนี้ทุกคนต้องฝึกฝนนะ ต้องฝึกฝน เพราะว่าบางอย่างเราก็อัปเดตให้ทุกคนไม่ได้เสมอไป อัปเดตให้ทุกคนไม่ทันจริงๆ เพราะเมื่อวานเนี่ยก็ monitor live My Matter อยู่กับพี่เต้ยนะคะ อืม ก็เลยไม่ได้มอนิเตอร์กราฟต่อให้กับทุกคนนั่นเองนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนโฟกัสเรียนที่ My Matter ด้วยนั่นแหละนะคะ ก็เลยไม่ได้ส่งแผนอัปเดตหรือว่าไม่ได้บอกให้ทุกคนแบบว่ากดเข้าเทรดใหม่หรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่มาอธิบายเอ่อเหตุผลเนี่ยในไลฟ์หน้าเพจต่อ ซึ่ง มองว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกัน โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้ แผนเมื่อวานผ่านไปเราได้เรียนรู้นะคะ ซึ่งฟิล์มจะเก็บบวกคะแนนให้ตัวเองว่าแผนโคตรเป๊ะเลย <laughs> แผนเป๊ะมาก ซึ่งหลายๆคนไม่โดน เอส แอล ไง หลายๆคนก็มาถึง ที พี แล้วก็กำไรกันไปนะคะ ก็ยินดีกับกำไรของทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยเทคนิคของเรามันใช้ได้ เพียงแค่ว่าระวัง เอส แอล เนี่ย เป๊ะไปนิดนึง โอเคนะ ทุกคน ทีนี้วันนี้ต่อค่ะ วันนี้เราจะเทรดยังไงต่อนะคะ วันนี้เราจะเทรดยังไงต่อ ขอมาดูกราฟใน time frame day ก่อนเลย เห็นชัดเจนแล้วว่าแท่ง day เมื่อวานปิดแดง อ่า แท่ง day เมื่อวานปิดแดง แล้วที่สำคัญคือปิดเนื้อเทียนเนี่ยอยู่ใต้แนวรับ หนึ่งแปดสองศูนย์ แล้วด้วยนะคะ อ่ะ ขอวางให้เป็นราคาเป๊ะๆละกันนะคะ หนึ่งแปดสองศูนย์ แนวต้านนี้ที่เคยเป็นแนวรับที่สำคัญมาก่อน ไม่ยอมหลุดสักที ไม่ยอมหลุดสักที ไอ้เขียวมันเป็นนักสู้จำได้ไหม ไอ้เขียวมันเป็นนักสู้ ไอ้เขียวมันเป็นนักสู้ สู้กลับตลอด แต่ตอนนี้ไอ้เขียวเริ่ม <laughs> สู้ไอ้แดงไม่ค่อยได้แล้ว แท่งเมื่อวานปิดใต้ หนึ่งแปดสองศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็เลยมีมุมมองในการเทรด sell ต่อ หน้าเทรด sell ยังคงได้เปรียบต่อไปนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูใน time frame สี่ ชั่วโมงเอง ใน time frame สี่ ชั่วโมงเองนะคะ ฟิล์มจะไม่ขอนับแท่งนี้นะ จะไม่ขอนับแท่งนี้ เพราะมองว่าแท่งนี้มันเป็นแท่งขาวนะคะ ซึ่งเทรนด์เนี่ยฟิล์มยังมองเทรนด์เป็นแบบเดิมก็คือ เป็นขาลงอยู่ใน time frame สี่ ชั่วโมง ฟิล์มมองแบบนี้ โอเค ฟิล์มมองแบบนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมพฤติกรรมของมันคือราคาเนี่ยกลับขึ้นมา test ที่ หนึ่งแปดสองศูนย์ อีกครั้งหนึ่ง แล้วมีแรงขายเข้ามาอีกแล้ว มีแรงขายเข้ามาอีกแล้ว จาก time frame day ที่เราเห็นว่า เฮ้ย แท่งเทียนเมื่อวานเนี่ยปิดยืน หนึ่งแปดสองศูนย์ ไม่ได้นะ บวกกับพฤติกรรมใน time frame สี่ ชั่วโมง ที่ราคาขึ้นมา test หนึ่งแปดสองศูนย์ แล้วยังยืนไม่ได้ มีโอกาสที่ราคาจะลงทำ new low อันนี้คือภาพ ที่มีโอกาสเป็นไปได้ในวันนี้นะคะทุกคน มีโอกาสที่ราคาจะลงทำ new low ในกรณีที่ยืนแค่ หนึ่งแปดสองศูนย์ ยังไม่ได้เลย ทันนะคะ มีโอกาสที่จะลงมาตรงนี้ ซึ่งแผน sell แน่นอนยังไงมีมีอยู่แล้ว แล้วก็มีความได้เปรียบใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าราคาลงมาตรงเนี้ย มันลงมาในพื้นที่สีเขียวอ่ะ มันลงมาใน demand แล้วมีราคาในยาด้วย หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ เนี่ย จุดที่เราวางแผนเทรดกันไว้เมื่อวานเนี่ย หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าโซนนี้ยังใช้ได้หรือเปล่า ก็จะตอบทุกคนว่าใช้ได้ค่ะ สำหรับโซน buy โซนนี้นะ ใช้ได้ แต่อย่าลืมว่าการ buy เป็นการเทรดสวนเทรน สวนเทรนไม่พอเป็นจังหวะกลับตัวด้วย ซึ่งมีโอกาสที่จะแพ้ โอเคไหมคะ มีโอกาสที่จะแพ้ อย่างที่บอกเมื่อวานแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าลงมาแล้วเราไม่เล่นจังหวะกลับตัว เรารอให้ราคาสร้าง pattern คิว เอ็ม ค่อย buy ปลอดภัยกว่า โอเคนะ สำหรับแผน buy นะคะ กรอบเดิมนี่นะทุกคน แต่รอ confirm หรือไม่เล่นจังหวะกลับตัว รอ คิว เอ็ม ชัวร์กว่า อย่าลืมลดเสี่ยงด้วย เพราะสวนเทรนนะคะ สำหรับแผน buy นะ ทุกคนได้แล้ว ทีนี้แผน sell ราคาโค้ด ถ้าโค้ดบอกว่ามันยืน หนึ่งแปดสองศูนย์ ไม่ได้ มีโอกาสลงทำ new low เลย sell ตอนนี้ทันไหมนะคะ อ่ะ เราก็มาดูพฤติกรรมใน time frame เล็กๆกัน Sell ตอนนี้ไม่ทันแล้วค่ะ เพราะราคาเนี่ยมัน action ลงมาแล้ว ถ้าเกิดว่าใคร sell sell มาจาก หนึ่งแปดสองศูนย์ ก็กำไรแล้วนะคะ แต่มีจุดไหนบ้างที่เราจะ follow sell ได้บ้างนะคะ ฟิล์มเห็น pattern หนึ่ง pattern นะคะ ใน time frame สามสิบ นาที อ่ะ เธอเห็นเหมือนฉันหรือเปล่าละ บี หนึ่ง สิ่งที่เห็นก็คือราคาเนี่ยสร้าง pattern คิว เอ็ม ฝั่ง sell ค่ะ อ่ะ เอาเป็นสวิงนี้ละกันกว้างๆ เห็นไหม ราคาลงทำ new low ต่ำกว่า swing low ก่อนหน้าเรียบร้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคากำลังม้วนตัวเนาะ เราจะรอให้ราคาม้วนตัวกลับขึ้นมาหาโซน คิว เอ็ม แล้วค่อยพิจารณาเทรด sell อันนี้คือแผน sell นะคะ โอเค อ่ะ กาง Fibo กันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ดูซิว่าโซน คิว เอ็ม เนี่ยอยู่ตรงไหน แผน sell ของเราวันนี้อยู่ตรงไหน อ่า ก็จะอยู่แถวแถวแนวต้าน หนึ่งเก้าสองศูนย์ นี่แหละทุกคน หนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งแปดสองศูนย์ เมื่อกี้พูดผิดใช่ไหม หนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งแปดสองศูนย์ แถวแถวนี้แหละ เป็นจุดที่เราจะพิจารณาเทรด sell กัน ซึ่งระยะ เอส แอล ที่มีเหตุผลก็ต้องวางเหนือ swing high นะคะ ต้องวางเหนือ swing high เข้าเทรดที่ สองศูนย์ ใช่ไหม โอ้ วาง เอส แอล ห้าร้อยจุด หกร้อยจุด ปิมมองว่าไม่ไกลเกินไป โอเค ถ้าเข้าเทรดที่ หนึ่งแปดสองศูนย์ เอส แอล หกร้อย จุด ที่ หนึ่งแปดสองหก ที พี เก็บที่ หนึ่งแปดหนึ่งสี่ อ่ะ มีโอกาสที่ราคาจะลงถึงด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้คือแผนเทรดของวันนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาแล้วไม่มีสัญญาณ confirm ไม่มีสัญญาณกลับตัว หรือทะลุขึ้นมากลับมายืน หนึ่งแปดสองศูนย์ อีกครั้งหนึ่งไอ้เขียวมันสู้ ถ้าไอ้เขียวมันสู้ขึ้นมาแล้วกลับมายืน หนึ่งแปดสองศูนย์ แผนที่เราจะ sell ถัดไป จะมาอยู่ที่แนวต้านเมื่อวานเลยนะคะ คือ หนึ่งแปดสามศูนย์ ที่เดิม โอเค ทันนะคะ อ่ะ นี่แหละ แผนเทรดวันนี้มีแค่นี้ สรุปอีกที แผน sell ตอนนี้เรารอ sell ที่ คิว เอ็ม ซึ่งมันจะอยู่แถวแถวแนวต้าน หนึ่งแปดสองศูนย์ ถ้าวันนี้ราคายืนเหนือ หนึ่งแปดสองศูนย์ ไม่ได้ มีโอกาสลงทำ new low โอเค แต่ถ้าราคาขึ้นมากลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งแปดสองศูนย์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำ high ชนะ high ก่อนหน้านี้ได้นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะกลับขึ้นไปที่แนวต้านเดิมที่ หนึ่งแปดสามศูนย์ หมายความว่าราคายังคง sideway ต่อไปอยู่ในกรอบ โอเคไหมอ่า ส่วนแผน buy เรายังรอที่โซนเดิมของเมื่อวานค่ะ มีราคาในยะ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ รอเราอยู่ แต่อย่าลืมว่าการ buy ต้องลดเสี่ยงเพราะสวนเทรนและเป็นจังหวะกลับตัว ใครไม่อยากเล่นกลับตัวให้รอ คิว เอ็ม อ่ะ ครบถ้วนนะคะ สำหรับแผนเทรดในวันนี้นะคะ เป็นไงคะ แผนของฟิวในวันนี้เหมือนกับแผนที่ทุกคนวางแผนมาหรือเปล่า อ่า อย่าลืมนะ ถ้าใครอยากจะฝึกนะคะ ไม่อยากให้ตามสัญญาณเทรดอย่างเดียวนะ จริงๆ การตามสัญญาณเทรดโดยที่เราไม่มีความรู้อะไรเลย ไม่รู้ว่าทำไมถึงเข้าตรงนี้ ไม่รู้ว่า เอส แอล แล้วแผนถัดไปคืออะไร ไม่เอา โอเค ทุกคนต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากทุกคนแหละในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายนะคะ ขอประชาสัมพันธ์งาน I am Trader แล้วกันนะคะ I am Trader ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เราจะจัดกันที่เชียงใหม่นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ที่จะถึงนี้นี่แหละนะคะ ทุกคน ก็ถ้าใครอยากจะไปเจอกันตัวเป็นๆนะคะ ที่เชียงใหม่นะคะ ก็ทักแอดมินเพื่อทำคุณสมบัติได้เลยนะคะ แล้วก็เมื่อวานเนี้ยเพิ่งปล่อย ซี เอฟ ไปเนาะ เพิ่งปล่อย ซี เอฟ ไปสำหรับคนที่ไม่สะดวกไปเชียงใหม่จริงๆ แต่อยากเรียนเหมือนกัน เราทำตามคำเรียกร้องของทุกคนค่ะ เราเปิดกลุ่มนะคะ Facebook กลุ่มปิดขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนได้เรียนสดๆไปพร้อมๆกับที่เชียงใหม่นะคะ เรียนออนไลน์นะคะ แต่ว่าเรียนออนไลน์เนี่ยมีแค่วันเดียวนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม วันเดียว ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง ห้าโมงเย็นนะคะ บวกๆ ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ นะคะ ถ้าใครอยากเรียนนะคะ ก็สามารถที่จะทักหาแอดมินเพื่อสอบถามเงื่อนไขการลงทะเบียนเรียนได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขนิดหน่อย อาจจะต้องเติมพอร์ตกับโบรกเกอร์ XTB นะคะ ลองถามแอดมินดูว่าตอนนี้มีโปรหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะในสัมมนา I am Trader ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าโอ้โห มันแน่นอนนะคะสำหรับสัมมนานี้นะคะ เป็นสัมมนาที่เปลี่ยนชีวิตหลายๆคนมาแล้วเช่นเดียวกัน นะคะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปมุมมองทองคำในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ ใครมีคอมเมนต์อะไรสงสัยคำถามอะไรตรงไหน คอมเมนต์ถามมาได้เลย เดี๋ยวพิมจะมาตอบนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตาม สวัสดีค่ะ บาย